มาดูอัปเดตหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีการปรับปรุงอะไรบ้างในเบื้องต้นนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา สองจุดศูนย์ เรื่องแรกเลย มีสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามา สิบสี่ ตัวเนี่ยก็นี่มีตัวแรกต่อแตน ดัสติเนส กบ โรดาฟ็อก วิสเปอร์ งู ซอมบี้ นะฮะ อ่า มิส หมีขาว โกเลม นะฮะ แล้วก็ Moonlight Flower เนาะ สิบสี่ ตัว ประมาณนั้น แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ All New Pet Transmog Transmog ก็คือการใส่ costume ไปแหละนะครับ ไม่มีอะไร เปลี่ยนรูปร่าง อืม ก็มี costume แล้ว อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราเคยพูดกันไปแล้ว Appearance นะ คุณก็ไปหามาใส่ได้ ซึ่ง costume นี้ทราบกันแล้ว ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าได้จากไหน ได้จาก เอ็ม วี พี Mini ซึ่งของขายเป็นเพชรแดงนะครับ ไม่ใช่เพชรฟ้า ฉะนั้นจับต้องได้ อ่า แต่บวกอะไรไหม ไม่บวก โอเคนะ เออ ไม่บวกอะไร เนี่ย ขายตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม ถ้าเพื่อนๆอยากได้สิ่งที่เราต้องการ ก็ต้องซื้อเป็นอันที่เราต้องการ อ่า หรือจะซื้อกล่องสุ่มได้ กล่องสุ่มสุ่มออกมาแล้ว ไม่ติดล็อกนะ ไม่ติดล็อก อ่า อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่เปิดแล้วไม่ติดล็อกนะ มันเขียนไว้บอกเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมี gift pack gift pack นี่แหละ ก็เติมเงิน เติมเงิน นะฮะ อืม เอาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ เรื่องเติมเงิน ข้อที่สี่ discount ลดราคา นะครับ Pet Shop ลดราคา อ่ะ ไปดูกันหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ลดแปด ลดยี่สิบ อ๋อ นี่ไง มันเขียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ เข้าใจละ มันเขียนตรงนี้ใช่ไหม เราเข้าใจว่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ เดี๋ยวก็คงแก้ เดี๋ยวก็คงแก้ ข้อที่หก อันนี้สำคัญ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเรา evo ปกติเรา evo fail ปุ๊บ evo คืออันนี้ใช่ไหม วิวัฒนาการกลายร่าง พอเรา fail ปุ๊บ เลเวลมันจะลดไป หนึ่งถึงสาม เลเวล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อเรา evo แล้วเนี่ย fail ปุ๊บ เลเวลไม่ลด เป็นข้อดีนะ เป็นข้อดีมาก ก็แต่ก็คือเสียเพชรแดงเหมือนเดิม เสียไอ้ขวดนั้นนะนะครับ แต่เลเวลไม่ลดนี่คือถือว่าโอเคแล้ว ข้อที่เจ็ด ก็ที่เราเดากัน ที่ผมเดาแล้วกันนะ ไม่ใช่เรา ผมเดาเมื่อวานฮาฮาแหละ ไม่มีอะไรหรอก ที่บอกว่ามันจะเพิ่มจำนวนการขายของใน เอ็น พี ซี Pet Shop Pet Store ใช่ป่ะ จาก เก้าสิบเก้า ผมเดาขำๆอะเป็น เก้าเก้าเก้า <laughs> เออ แต่มันคงไม่ใช่หรอก อ่ะ สุดท้ายคือเป็น สองเก้าเก้า นะ สองเก้าเก้า คือเราซื้อพวกจับสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้นจากเดิม เก้าเก้า เป็น สองเก้าเก้า เอ่อ แล้วก็เพิ่ม interaction เนี่ย ที่เขาบอกที่เพื่อนๆสงสัยกันคิดว่าเป็นบั๊ก ไม่ใช่บั๊กนะ เอ่อ interaction เนี่ยเพิ่มจาก สิบ เป็น สามสิบ อยู่ในข้อที่ แปด สามสิบ ทีเห็นไหม เออ มันยัดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ มันยัดได้ทั้งหมดตัวละสามสิบ อันเนี้ย ก็ซัดเข้าไปกี่เซนนีอ่ะนั่นแหละจนบอกเลยช่วงนี้ช่วงจนฮะถ้าจะยัดสัตว์เลี้ยงสามสิบอ่ะทุกตัว หนักอยู่เพิ่ม cap stamina ให้เป็นหนึ่งสี่สี่ศูนย์มันมีบอกปะผมจำไม่ได้อ่านไปเมื่อกี้ลืมเหมือนกันว่ะ คือ stamina มันเพิ่มมาให้นะ ไม่มีในการอัปเดตตรงนี้เนาะเจ็ด แปด เก้าอันนี้ข้อที่สิบแล้วกันก็คือเพิ่ม stamina หรือเพิ่มระยะเวลา ในการปล่อย สัตว์เลี้ยงนะครับจากเจ็ดสองศูนย์เป็นหนึ่งสี่สี่ศูนย์ตอนแรกสุดเนี่ยมันก็จะเป็น เจ็ดสองศูนย์ทับหนึ่งสี่สี่ศูนย์ วิธีทำวิธีแก้นะครับในเบื้องต้นในตอนนี้นะ คือ กดปล่อยแล้วกดเก็บแค่นั้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆเด้งกลับไปเป็นหนึ่งสี่สี่ศูนย์อย่างของผมเนี่ย จำได้ป่ะต้น stream ผม ทำให้ดูแล้วลิงใช่ไหมแล้วก็ล็อกเกอร์ผมเพิ่งมาทำ ใน stream ล็อกเกอร์ผมเพิ่งมาทำใน stream ตอนแรกเจ็ดสองศูนย์เหมือนกันผมก็เพิ่งกดปล่อยล็อกเกอร์เมื่อกี้แล้วกดเก็บเข้าไป มันก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มเนี่ยตอนนี้เป็นเจ็ดห้าหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันเจ็ดห้าหนึ่ง ไอ้นี่ก็เจ็ดห้าหนึ่งเห็นไหมเพิ่งทำเมื่อกี้เลยใน stream เจ็ดห้าหนึ่ง เนี่ย มันต้องค่อยๆ regen ตัวเองเป็นหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับแต่ถ้าจับใหม่เลยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆไปจับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เลยในวันนี้นะ มันจะได้ที่หนึ่งสี่สี่ศูนย์เลยฉะนั้นตัวหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขึ้น
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ทิกและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม